เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมา Review เจ้าตัว Focus นะครับซึ่งผมสั่งมาเปลี่ยนเจ้าตัว มือถือของผมนะครับซึ่งมือถือของผมเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้ฟิล์มกระจกของมันเนี่ยค่อนข้างเยินเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนให้เพื่อนๆดูกันนะครับไม่ยากเนาะผมสั่งมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับราคาไม่กี่บาทเอง100 กว่าบาทนิดๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนแล้วมันจะใช้งานได้ดีเหมือนเดิมไหมนะครับตามผมมาชมรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ฟิล์มกระจกตัวนี้นะครับผมซื้อมาของยี่ห้อ Focus นะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้จะเป็นกล่องนะครับกล่องมาเขาแพ็คมาค่อนข้างดีเลยนะครับกล่องไม่บุบไม่เบี้ยวไม่เยินเลยสักอย่างแล้วก็ด้านในเนี่ยเขามีห่อตัวกันกระแทกมาให้อีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยแกะออกมาดู นะฮะ ผมสั่งมา3ชิ้นนะครับก็จะมี Oppo A93 1 อันนะครับแล้วก็จะเป็น vivo S1 อีก 2 อันนะครับซึ่งเป็นของแฟนแล้วก็ลูกสาวของผมเองอันนี้จะเป็นของ vivo S1 นะครับราคาที่เขาติดหน้ากล่องเนี่ย249 บาทนะครับอันเนี้ยเห็นไหม249 บาทติดหน้ากล่องแล้วก็ถ้าเป็นไอ้เจ้าตัวOppo A93 นี่เห็นไหมราคาก็249 บาทเท่ากันนะครับแต่ว่า ผมได้มาในราคาถ้าเป็นของ Oppo A93 เนี่ย94 บาท 50 สตางค์แล้วก็ถ้าเป็น vivo S1 เนี่ยผมได้มาในราคา 118 บาทเองนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผมซื้อ 3 ชิ้นเนี่ยผมหมดเงินไปทั้งหมด330 บาท 50 สตางค์แล้วก็จะมีค่าขนส่งรวมอีก 45 บาทนะฮะแล้วก็มีส่วนลดคูปองจาก Lazada เนี่ย3 บาทนะครับเบ็ดเสร็จแล้วค่าใช้จ่ายในรอบนี้เนี่ยเสียเงินไปทั้งหมด372 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็ ถือว่าคุ้มนะครับเห็นไหมถ้าราคาเต็มของมันเนี่ย249ก็3 อันก็600 กว่า 700 แล้วนะครับประหยัดเงินไปได้ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเราก็เปลี่ยนเองนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการเปลี่ยนนะครับเจ้าตัว S1 เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนที่บ้านของผมอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมาที่เชียงรายเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเจ้าตัว เจ้าตัว Oppo A93 มันก่อนนะครับไม่ยากเนี่ย เห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้กับเพื่อนๆดูเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆจะต้องแกะ ปิดเครื่องก่อนนะฮะ ปิดเครื่องมือถือของเพื่อนๆก่อนนี่เห็นไหมปิดเครื่องก่อนจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมครับว่ามือถือของผมเนี่ย ฟิล์มกระจกของมันนี่เยินเลยนะฮะเพื่อนๆเห็นไหม ตกบ้างทำหลุดมือบ้างแล้วก็บางครั้งเนี่ยไม่ตกไม่อะไรสักอย่างแต่ว่าเวลาเราใส่กระเป๋ากางเกงอะผู้ชายเวลายกของหนักๆเนี่ย แตกนะครับเพื่อนๆแตกเวลายกของหนักแล้วมาดันกระเป๋ากางเกงใช่ไหมมันก็ไปดันโทรศัพท์มือถืออีกทีทำให้มือถือเราแตกนะฮะ เนี่ยวิธีลอกวิธีแกะหน้าจอกระจกเล็บผมก็ไม่มีนะเพื่อนๆถ้าใครไม่มีเล็บก็อาจจะหาพลาสติกบางๆนะครับมาแงะตรงมุมแบบนี้เห็นไหม ของผมก็แงะตรงมุมนิดเดียวนะฮะก็ ออกเลย ปั๊บ ออกแล้วนี่เห็นไหมสภาพ ฟิล์มเดิมนี่เย็นเลยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นมือถือนะครับ จออะไรก็เอี่ยมเลยนะฮะนี่เห็นไหมแต่ว่ามันจะมีคราบสกปรกด้านข้าง เต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาชุดทำความสะอาดมาทำกันนี่เห็นไหม อันนี้จะเป็นง่ายๆเวลาเพื่อนๆดูมาดูมุมบนด้านขวานะครับมันจะมีคำว่า A93 Black นี่เห็นไหม อันนี้ 9S เลยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะไอ้ 9S เนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานอะไรมันน่าจะเป็นมาตรฐานการกระแทกมั้งนะครับผมก็ไม่ได้ศึกษามารายละเอียดมาเห็นเขาใช้ว่า 9S เนี่ยดีนะฮะแล้วก็ มันจะอันนี้นี่เขาแถมสุดคุ้มฟรีฟิล์มหลังเขาแถมฟิล์มข้างหลังมือถือมาให้ด้วยแล้วก็ ตัวนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่ามันเป็นฟิล์มกระจกแบบเต็มนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะมันจะมีเลือกซื้อฟิล์มติดมือถือแล้วมันจะมีแบบเต็มกับแบบไม่เต็มนะเพื่อนๆต้องดูดีถ้าไอเป็นแบบไม่เต็มนะผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกล่องสีเหลืองๆนะไม่ใช่กล่องสีฟ้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับว่าเวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะมีซีลปิดหัวปิดท้ายหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมจะรู้ได้ทันทีเลยว่าของใหม่ของเก่านะครับแกะหรือยังไม่ได้แกะนะอันนี้ของใหม่เลยนะครับยังไม่ได้แกะเนี่ยเขาซีลมาให้ หัวทั้งท้ายเลยนะครับดูง่ายนะฮะ เนี่ยผมก็แกะตูดมัน แกะกล่อง ผมยอมรับนะครับว่าเจ้าตัว Focus เนี่ยไอ้กล่องเขาทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับหรูเลยนะนี่เห็นไหมเวลาเราแกะกล่องออกมาแล้วด้านในก็จะมีกล่องอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับ เปิดมาปั๊บนี่เห็นไหมเปิดออกมานะครับก็จะมีนี่อันนี้จะเป็น ถุงเขาเรียกว่าอะไรอะถุงผ้า ที่เขาไว้เช็ดทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็จะเป็น ฟิล์มข้างหลังเห็นไหมฟิล์มข้างหลัง ฟิล์มข้างหลังเจ้าตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยของเรานะครับเห็นไหม มันก็จะพอดีเลยนะครับเนี่ยเขาแถมฟิล์มด้านหลังมาเลยเป็นฟิล์มใสๆแบบนี้เห็นไหมของผมนี่ติดอันเก่าอยู่ด้วยนะฮะยังไม่ได้เอาออกแล้วก็จะมีตัวที่เขาเอาไว้ติดเศษฝุ่นเศษอะไรพวกนี้ครับเนาะ นี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นฟิล์มกระจกนะครับนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆแบบเต็มอันนี้จะเป็นแบบเต็มนะฮะเก็บไว้ก่อนนี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดทำความสะอาด ให้เราแกะมันออกมาเลยนะฮะแกะปั๊บ ด้านในเพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะมีผ้านะครับผ้าที่ใช้สำหรับเช็ดทำความสะอาดและอันนี้จะเป็น ชุด อะไรอะชุดน้ำยาทำความสะอาดกระจก เพื่อนๆเห็นไหมว่าเวลาเราแกะแล้วเนี่ยมันจะมีตรงขอบด้านข้างด้านหน้าด้านหลังมันจะมีเศษฝุ่นเศษคราบอะไรต่างๆติดเต็มไปหมดครับเราก็จะใช้ตัวเนี้ยในการทำความสะอาดเนาะวิธีใช้นะครับมันจะมี ที่ฉีกอยู่นี่ฉีกตรงนี้ก็ฉีกได้ง่ายนะครับ ฉีกออกมาปุ๊บด้านในนะครับจะเป็นผ้า แผ่นเล็กๆที่เขาชุบแอลกอฮอล์อยู่นี่ แผ่นขนาดนี้นะครับที่เขาชุบแอลกอฮอล์อยู่นะ เราก็เอามาทำความสะอาดแบบนี้นะครับนี่ทำความสะอาดให้หมดเลยนะฮะมันจะเป็นคราบเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่ามือถือของเรามันจะเป็นคราบเหงื่อใครบ้างคราบเศษฝุ่นผงบ้างอะไรแบบนี้ครับเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมเราก็ใช้น้ำยาที่เขามาให้เนี่ยเช็ดทำความสะอาดนะครับแป๊บเดียวก็สะอาดละอย่าลืมนะครับตรงหัวตรงท้ายตรงขอบส่วนใหญ่แล้วครับเวลาถ้าเศษฝุ่นมันก็จะมาติดตรงขอบมือจอมือถือเนี่ยแหละฮะ นี่เห็นไหมไล่เช็ดตรงขอบมันก่อนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับเจ้าตัวน้ำยาตัวนี้ที่ผมลองมาหลายๆครั้งเวลาเราเช็ดไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะแห้งไปโดยอัตโนมัติเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยมันจะแห้งเองเลยนะครับมันเป็นน้ำยาเหมือนคล้ายๆกับ แอลกอฮอล์อะไรพวกนี้ครับ เรียบร้อยนะครับ เช็ดด้านหน้าเสร็จก็เช็ดด้านหลังสักนิดนึงนะครับสังเกตดูดีๆนะครับเพื่อนๆขอบมือถือเนี่ยเวลาเราใช้งานไปสักพักเนี่ยเวลาเราใส่เคสเนี่ยขอบมันจะมีรอยถลอกนิดนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาผ้านี่เห็นไหมผ้าที่สะอาดๆครับเช็ดอีกทีหนึ่งแนะนำนะครับเวลาถ้าเพื่อนๆเช็ดทำความสะอาดกระจกเนี่ย ให้อยู่ตรงที่ที่ไม่มีลมแล้วก็ไม่มีฝุ่นนะครับไม่งั้นฝุ่นมันก็จะปลิวลงได้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ครับ ที่เขาแถมมาจะใช้อันใหญ่ก็ได้อันเล็กก็ได้นะครับแต่ที่หน้าจอที่มันเป็นเศษฝุ่นนะ เห็นไหมที่มันเป็นเศษฝุ่นติดนะครับเราก็ ใช้เจ้าตัวนี้ติดติดติดแล้วก็ดึงออก ไม่ยากนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อมาแล้วก็มา ติดมาทำเองที่บ้านได้นะครับประหยัดกว่ากันเยอะนะฮะ แต่ว่าถ้าใครมีตังก็ ไปจ้างร้านทำได้นะครับก็ ไม่กี่บาทเนาะปัจจุบันนี่ครับเวลาผมแตะแตะแตะแบบนี้มันก็จะเห็น แต่เวลาที่ผมทำตอนนี้มันกลางคืนนะครับ ถ้าทางที่ดีนะให้ ติดให้ทำเวลากลางวันนะครับมันจะเห็นเศษฝุ่นเนี่ยได้ชัดกว่านะฮะ อย่างของผมเนี่ยมันจำเป็นเนาะต้องติดกลางคืน พอแตะอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีเนี้ยเพื่อนๆก็มาดู ความจริงแล้วนะครับมันจะต้องเอาวางบนโต๊ะดีๆนะฮะแต่ว่าของผมเนี่ย มันเรามาที่บ้านนะมันไม่มีโต๊ะนะฮะมันไม่สะดวกก็ใช้แบบนี้ก็ได้นะฮะ ก็นี่ ฟิล์มนะครับให้เพื่อนๆแบบนี้เลยฮะ นี่แกะมันออกมาจาก แผ่นเลยนะครับแล้วก็ ค่อยๆดึงนะครับเพื่อนๆไม่งั้นฟิล์มของเรามันจะแตกนะฮะกาวมันจะแตก ค่อยๆออกมาจากแผ่นพลาสติกที่ติดมากับฟิล์มนะครับนี่ พอได้แล้วนะครับตามหลักการแล้วเพื่อนๆจะต้องติดกับโต๊ะนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยทำบ่อยเนาะ ผมก็จะแบบนี้เลยนะครับกะเอา นี่เห็นไหม พอเพื่อนติด <laughs> พอเพื่อนติดเสร็จนะครับ ก็แตะตรงกลางแบบนี้ไปทีนึงนะครับ เดี๋ยวมันก็จะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนจะเห็นไหมว่ามันก็จะกินไปเองนะครับ ขอบตรงนี้มันก็จะขยาย กินไปด้านข้างด้านบนโดยอัตโนมัตินี่เห็นไหม นี่ แนะนำนะครับว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชำนาญนะครับ อย่ามาติดแบบขาเหมือนผมนะให้ไปตั้งโต๊ะดีๆแล้วก็ติดนะครับ อันนี้ของผมมันทำบ่อยแล้วนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมนะครับ พวกฝุ่นละอองอะไรพวกนี้ อย่าให้มันไปเกาะหน้าจอมือถือของเราได้นะครับ ไม่งั้นมันก็จะเป็นสิ่งที่รกหูรกตาของเรานะครับ ติดเสร็จนะครับ ผมก็แค่แตะไปที่หน้าจอนะครับ เดี๋ยวกระจกมันก็จะไล่อากาศให้อัตโนมัติเลยนะครับ ก็ไม่ยากนะเห็นไหมเดี๋ยวสักครู่นะครับ พอมันติดเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็แค่มีหน้าที่เนี่ยไล่อากาศอีกนิดนึงนะฮะให้มันติดสนิทนะครับนี่วิธีไล่อากาศนะครับ กดจากตรงกลางนะครับ แล้วก็ไล่ไปที่ขอบทีละข้างนะครับ ให้ไม่มีอากาศเข้านะฮะเพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับนี่เห็นไหมตอนเนี้ย ผมไล่อากาศเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศนี้แทบไม่มีเลยนะฮะใช้ผ้าที่เขาแถมมานะครับ เช็ดทำความสะอาด ผมรู้สึกว่าผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันเนื้อผ้ามันละเอียดเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีคำว่า Focus เนี่ยติด ในผ้ามาด้วยนะครับ เหมือนกับ ปั๊มมาเลยฮะเนาะมีร่องที่ชื่อว่า Focus ติดมาอยู่เลย นะครับ ก็นี่ เหมือนได้มือถือใหม่เลยนะครับ เพื่อนๆเราเวลาเราเปลี่ยนฟิล์มมือถือเนี่ยพวกเศษฝุ่นฝงเราก็อาจจะใช้ผ้าที่มี น้ำยาแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดตามขอบมือถือของเราอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่าตอนนี้เรา ได้หน้าจอมือถือที่ ใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ เห็นไหม นี่ ค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้แล้วครับนี่เห็นไหมเสียเงินไปแค่100 กว่าบาทเองนะครับ ได้ฟิล์มที่มีคุณภาพแล้วก็มือถือที่ เหมือนใหม่เลยครับเพื่อนๆ ดีต่อใจนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละครับ